เอาอันไหนพี่เลือกเลย อันนี้อะไรอ่ะอ่าโอเคเดี๋ยวไปหาของกินกันดีกว่าเดี๋ยวหิวแล้ว
เขาจะไม่ระบาย เขาจะไปบ้านเรามากกว่า
โอเคสรุปเอาบ้านลมก่อนหรือว่าบ้านระบายสีก่อน บ้านลมก่อน
ก็ได้
บ้านลมเนาะ ไปบ้านลมค่ะนั่นทางนี้
ทางนี้
เดินตรงไป
ไปกันเลย
ไปไป
จะมีอย่าลงกันสิ
ไรเดอร์ต้องสูงอ่ะ
เจียมิงรอเขาด้วย
ลงไปก่อนเลย
แป๊บเราลงพร้อมกัน
ออกออก ไม่เจ๊จะลงก่อนต้องลงทีละคนเคยไหม เสียวแต่มันสนุกอะ ของขวัญมาอยู่ตรงกลางไม่ต้องจับมือหรอกหนึ่งสองเริ่ม ใครฟังเนี้ยเหรอ
แค่ทำแบบนี้แล้วก็สไลด์ลงมาไม่ต้องกดปุ่มอะไรนะ
อ่าโอเค อ่า เราจะขึ้นกัน หนูกำลังจะขึ้นไปแล้วก็สไลด์ลงนะคะ เดี๋ยวรอ เราต้องสไลด์ลงไป สองบ้านลมนะคะ หนึ่ง หนึ่ง สองสาม อะไรเนี่ย พี่ของขวัญอย่าเพิ่งนะ ตอนนี้นะคะ พี่ของขวัญเราดูด้วย หนูมีโอกาสตกได้นะเพราะหนูถือกล้องอยู่เนี่ย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มาจะลงไหมใครอยู่ตรงกลางคนนั้นต้องถือกล้อง
ไม่จะมีอยู่จะมีอยู่ได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ก็ได้
หนึ่งพร้อมไหมหนึ่งสองสามเริ่ม อุ้ยสนุกอันเนี้ย
ป้าป้าอยู่ไหนอ่ะ สนุก พี่ของขวัญมาแล้วนะ
สอง สามเริ่ม ห้ามหยุดกระโดด ช่วยกันหยุดกระดาษทีหยุดหยุดนะเนี่ยหยุดหยุด ช่วยด้วย ช่วยด้วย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 
พี่ของขวัญกระโดดแรงๆเจมิงกระโดดแรงๆที่สุดเลย
ช่วยด้วย
จะไม่รับ ทำให้พี่ของขวัญลุกไม่ได้นะ
ไม่ของขวัญล้ม ช่วยด้วย
ใช่ไปซื้อน้ำกิน
ก็จะไประบายสี
ใช่ค่ะเนี่ย
ค่ะเขาแจกฟรีเพราะว่าวันเด็กนะคะ ตรงนั้นค่ะ
ไปไปเอารูปก่อนเนาะ
เอารูปภาพหรือว่ารูปปั้น
เอารูปภาพพี่ล่ะ อ๋อโอเค
จะเอาแบบนี้หรือแบบนั้น
เอาเครื่องบินดีไหมอ่ะเอารูปอะไรที่มันระบายง่ายๆหรือว่าเอาไดโนเสาร์ดีนี่ เรากำลังระบายสีค่ะรูปผลไม้ต่างๆนะคะเราต้องระบายให้เนียนที่สุดเราใช้สีแดงค่ะอันนี้เป็นรูปที่ง่ายที่สุดแล้วนะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเขาระบายกล้วยเองอ่ะเอาพู่กันนี้ไป พี่อยู่ฝั่งโน้น โบยอย่าระบายเลอะนะโอเคไม่เป็นไร
ไม่เห็นเลอะเลย
อ่ะ เขาระบายสีเหลือง
ให้มันเลอะ เออเลอะอีกแล้ว
สีน้ำตาลเหรอ
อันนี้สีส้ม
ทำไมต้องเอาสีน้ำตาลอ่ะ
ตรงนี้มันเป็นสีน้ำตาลมันต้องปัดข้าง
นี่ไง
ขอผสมสีเขียวอ่อนก่อนนะ ผลงานของเรานะคะก็คือผลงานศิลปะ
ถ้าเกิดพร้อมแล้วหนึ่งสองเริ่ม
เริ่ม ไม่ถึงอ่ะ เริ่มสูงแล้ว
สนุก น่าจะสนุก โอ้โห เท้าก่อนไหม
ไม่ต้อง
โอเค
เชฟเชฟเชฟ
มา
เขาจะเป็นคน
พร้อมไหมถ้าเกิดพร้อมแล้วเอาขามาไขว่กันเลยหนึ่งสองฟู
ทางนู้นทางนู้นเหมือนเดิมครับ
เอาตัวสีเขียวก็ได้
หนูจะเอาตัวสีขาวพี่ของขวัญเอาตัวสีส้มนะ
หนูจะเอาตัวอะไรก็ได้อะขอแค่ได้ก็พอ โอ้ยกำลังจะได้สี
ตัวหนึ่งใช่ไหม
เอา
พี่หมิงต้องค่อยค่อยๆตักแล้วก็ยกขึ้นมาแล้วก็ใส่แก้วเลย
เด็กทำเองเลยอ่ะ
เราไข่เจียวไปแล้ว
อยากทำ
บ้านง่ายกว่า
เก่งไหมเก่งไหม
เก่ง โอเคค่ะ มามีเอาไว้นิ่ง
กลางนะครับตรงกลางเป็นสมุดโน้ตซ้ายขวา ยี่สิบ นะครับไปไป จักรยานใกล้จะแจกแล้วนะครับจักรยานใกล้จะแจกแล้วโอ้ยรับรางวัลครับรับรางวัลอาถ่ายภาพหน่อย